วิธีลอนผมฉบับช่างเกาหลีนี่ตัวจริงเซ็ตยังไงไปดูกันชัดๆเลยค่ะ ลองสังเกตดูดีๆนะคะ แค่ลอนช่อเดียวนะคะ วิธีการถือองศามือก็ไม่เท่ากันแล้วจ้ะ เริ่มต้นตอนหมุนเข้าเขาจะถือเฉียงเฉียงๆเหมือน 45 องศา แต่ตอนปล่อยลอนออกเหมือนจะดึงให้แกนนอน 180 องศาค่ะ ปกตินะคะ ปลายที่ม้วนผมจะชี้เฉียงไปด้านหลัง พอเขาม้วนช่อข้างหน้าปลายที่ม้วนผมจะชี้มาด้านหน้าค่ะสังเกตดูเขาจะจับผมช่อไม่ได้ใหญ่นะคะ ภาพรวมเวลาลอนเสร็จยังไม่ได้สางจะประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญของความเป็นสาวเกาหลีนั้นก็คือการยกโคนเขาก็จะใช้หวีกับไดร์ค่อยๆ ยกโคนทีละนิดทีละชั้นแบบรอบหัวเลยค่ะ แล้วก็มาปิด job ชั้นบนสุดสำคัญมาก เขาจะใช้หวีนะคะ ดันไปฝั่งตรงข้ามเยอะๆแบบเนี้ยทุกคนแล้วก็ไดร์เน้นๆเลยให้มันพองตัวขึ้น วิธีการปล่อยหวีก็ไม่ใช่ลูดลงมาธรรมดาต้องหมุนตีลังกาแบบนี้ค่ะ จริงๆตอนลอนผมแบบแป๊บเดียวเลยทุกคน แต่ว่าตอนยกโคนคือนานมาก น่าจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้แบบดูเป็นสาวเกาหลีเลย จุดที่เขาเน้นย้ำก็คือโคนผมชั้นบนสุดตรงแสกกลางคือเป็นตัว M เลย แล้วเขาก็จะมาม้วนย้ำเน้นช่อหน้าอีกรอบค่ะเห็นไหมเวลาเขาม้วนช่อหน้านะทุกคนปลายที่ม้วนผมเขาจะชี้มาด้านหน้าค่ะ และอีกหนึ่งเทคนิคสุดท้ายหลังจากที่เขาม้วนและยกโคนเสร็จแล้วเขาจะหยิบผมช่อเล็กๆ นิดเดียวเลยนะคะ เอามาพันกับที่ม้วนผมแบบนี้ค่ะ ที่จำได้ทำประมาณ 5-6 เส้นกระจายทั่วหัว product เซ็ตผมต่างๆเขาก็จะใส่ที่มือแล้วก็นำมาลูบๆสางๆกับผมค่ะเป็นยังไงคะกับลอนผมสไตล์เกาหลีง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะมากจะยากขนาดนี้ก็ขยันหาเงินแล้วจ้างเขาทำเหมือนเดิมค่ะ